ต้องสองคนครับพี่น้องนะครับต้องสองคนนะครับ ก็สั่น ก็ได้ครับต้อง
ว่าเจ้าก็บ่ได้
ตึกก็มานำกันสองคนที่จะ
ใส่ปาก
หาด้วยกันเอานะครับผม ไปแบ่งกันนะครับ
มัน
ร่วมกันพี่น้อง เอ๊บเอ๊บ เอ๊บเอ๊บก็มันมีปัญหาน้ำอยู่บ่เอ๊บเอ๊บอุ้ย ยืนพี่น้องยืนเอาภาษาใจนี่ แฮดนี่ประมาณ3 โล สุดยอดครับสุดยอดโอ้โห เดี๋ยวครับพี่น้อง ไป สุดยอดครับผมเนี่ย โอ
สาวเป็นยังไง้
ว่าโลกพี่น้องเอ้ยมื้อนี้นะครับผม ครับผม โอ้ต้องเมื่อยเดินมาเมื่อยหาแนวแก้ซะดอกว่ามัน เอ๊บเอ๊บเอา แก้เมื่อยจะน้อยกันมาโอ้ยจะถึงแล้วบ่ได้น้องจะเสียดายแท้ เอ๊บไป
อืม ทิ่มได้เพิ่นกินน้ำ
สุขของ คนมักหาล่ะครับพี่น้องนะครับก็ไม่อย่างไรเด้อพี่น้องนะครับ เนี่ยคือความสุขครับสุดยอดครับผม นะครับ นี่ครับผม
เออบาดซ้ำนี่ใครเนาะ
แก้เมื่อยจักหน่อย ท่านสทก็สิปลดปลาข้าวอยู่นะครับแต่ว่าช่วงนี้มาเบิ่งรุ่นปลาไอ้ที่เขาเจ้าตึกไอ้ที่ไอ้ เพื่อนนะผู้สูงๆเขาลงไปเลือกครับ นะครับกับบาละ
ตากับยายนี่กะออกบ่กล้าออกไปหรือบ่
บาทนี้ครับบาละตัวสองตัวครับ ตัว
เจ้าของหา
โอ้ครับอันนี้จะเป็น
มันออกมาเบิ่งแล้วล่ะ
ปลาฟังนี่ครับผมนะครับพี่น้อง
ฮะ
ครับ
มันออกมาเบิ่งแล้วล่ะ
เป็นทานี่พี่น้องทาโต๊ะครับตะโต๊ะยืน ตั้ง นะครับนี่ครับพี่น้องเป็นยังไงครับผม มาปูครับ สองตัวครับพี่น้องฮะ ก็คือพ่ออายะเป็นเลยดอกครับพี่น้องแต่ว่าจากก็ได้ปวดที่ดอกนะครับผม
มันใส่นี่บ่
น้ำครับ น้ำมันก็ได้ ไม่ยิ่งครับพี่น้อง ก็ผมจะเป็นไม่ตรงแล้ว นี่เลยครับพี่น้อง เรือพวกขามไปครับพวกกล้าขามไปเพราะว่า น้ำเชี่ยวนะครับ ไปข้ามกันต้องขี่ลงไปข้างล่างข้ามไปลองลงมาเลย นะครับถ้าคนมาก็ต้องลงไปข้างล่าง ไปพวกคนก็ไปถามช่วงคนพี่น้อง